สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนเด้อ
สบายดีพี่น้อง สบายดี
สบายดีป่าลุง
น้องดำ
สบายดีป่าลุง
ห่วยเขียวก็คือบ่มีทั้งเทิง แม่น้องเท็นกำลังสิผัดข้าวให้เด็กๆพี่น้อง มาแต่โรงเรียนเนาะ
เด็กๆเด็ก
กัปตันก็เด็กก็อยากด้วย
ๆกัปตันอยากด้วยเหรอ
ไม่เด็กแล้ว
เออครับ ไปสิไปถานางอาปีกระโต้ยสองผู้หญิงอีกด้วยนะ
กระเทียมลงพี่น้อง โอ้ยข้าวใกล้บ่ได้กระเด็น กำลังสิย่างข้าว บ่มีแต่เด็กๆแล้วสิกินนี่
นี่ต้น
ใหญ่ๆก็สิกินแล้ว
แก้วมังกร เที่ยงครับผมครับเที่ยง แก้วมังกรเนาะ
ไข่ลง
ผัดแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยแบบบ่ พอให้มันสุกมันอร่อยกับพ่อน้องดำ ดำเอ้ย
ใส่
ใส่ครับ
ใส่ คงจะแซ่บ
หมูสับลง
หมูสับ
ป้าหมูสับ หมูสับหมูสับคือหลายแท้ เจ้าน่ะเสียดายจะเห็นยังตอนนี้เด้
หืม
เสียดายจะเห็นเจ้าเห็นยังตอนนี้
ยังตอนหมุน
หมูสับ
กับหมูสับเขาจะเอาซับมาแล้ว
เอาหมูสับกะเฮ็ดตอนมุ่นตัว
จะกินเป็นตอนใหญ่นะ สัมผัสด้วยอยากกินอยู่ เด็กๆนะ
เต้น
เอาเดี๋ยวเจียวยามมาเต็นพอยามมาพี่ มักแบบใด มักกินแบบใด น่ะดำ
มายุพัดเขานี่เลยนะ
มัก
เอาไหมดิ
ต้องห้ามด้วยว่าอยากกินยังแบบ ข้าวผัดมาม่าใส่สลัดอย่างมาค่ะเอามากินก่อนเลยเมื่อคืนนี่พี่น้อง พัดถาเดี๋ยวผัดกะเพรานะ หุงข้าวพร้อม โทรไปได้ก็บอกหาบ
หัวหู มีบ่อแล้วแบบกันเขา
ยังมีโทรศัพท์ให้น้องดำสักเครื่องหนึ่งเด้ไปติดต่อหานี่โดยเฉพาะโหลด เวลาได้กินยังกับโทรหาโหลด โทรหาพ่อเขาเผื่อพ่อเขาสิหาบ
อยู่คนละที่
พ่อมาก็ไปเหตุงานพี่น้องเอ้ย
ขอบใจด้วยงาม เห็นงานเอาเขาแล้ว เห็นงานเอาเขาใส่หนีแล้ว
แต่หน้าเราเขาไปใส่หนีแล้วจ้ะ
แค่นี้ไป
ใส่หนีตะข้อ เขาไปเหลี่ยม
เอาเห็ดขึ้นเห็ด
มาเด้อ จะเอาแครอทลง หมูสุกแล้วเอาแครอทลง
ป้าตีเลยแฉะเด้อ
มาโตทำไมเอามาที่ไม่เห็ดจ้ะนี่ เฮ้ยอีจ้อยเอ้ยทำไมมาเห็ดจ้ะนี่เด้อ
ก่อนสิไปใส่บ่
นี่ยืมไปเท้าในหมวกกันน็อก
ผัวมานำตูไปเลย ชูจะไปทางไหน
จ้อย ก่อนสิไปใส่ให้มันเห็ดแล้วกันเด้อของเธอน่ะเด้อ
อันใหม่มาแล้วมาเห็ดทำแล้ว
เออมาเช็คนะอะไรครับ
น้ำหมวกก็ดอกแน่นตะกร้านะ
เปิดอยู่
เออ
สบายดีพี่น้อง
ผัวมานำเมียไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เมียไปปักซองพี่น้อง
เฮ้ยนั่นตะกร้านะ
เพื่อสิมานำเมียไปได้นี่ก็นัดกันไป3 มื้อพี่น้องมีแต่บ่ว่างเรื่อย
แม่นบ่ผัวบ่ว่างว่างนี่นะ
มื้อนี้เครียดมื้อนี้นะ คันบ่ไปนำนี่เครียดแน่นอนว่ะ
โอ้แม่
ครับ
ใจเป็นอยู่บ่
มาสิใส่ให้เมียเลย มาใกล้
สู้ตัวอย่างมา
ๆเออ
พี่พูนปัดออกเลย ของบ่ได้ใส่แต่โดนน่ะ
เอาเทียมน่ะ แล้วก็ นี่
ผัวกับเมียกำลังกุมใส่กระหนกให้กันยายกันนอนแผ่พี่น้องเอ้ย อากาศดี
ฮัดแบบได้แล้วน่ะ
ให้เขาไปชี้เหลืองๆหันเด้
โอ้ยอันนี้เขาเรียกข้าวจี่
ตกลงใครเป็น
แซ่บที่ใส่ข้าวเห็ดน่ะ
แซ่บอยู่
แล้วภาษาพระแซ่บ
เจ้า
น่ะ
ของไฉหมูฉับ เด็ก
มาสิกินเบิดตีดำไหน
บดแล้ว ไหมกินไหม
กินไหม ขี้เกียจ
กินไหม
ไทยเด้ กินไหมว่าซั่น
กันมันอยู่ใกล้กันนี่สิติดกันในเด็กน้อยสอง
ต้องโตเนาะ
เอออยู่ไกลกัน
ขนาดเห็นบักดำแลนมายัง
หมูโจมากินสองเศษด้วยพี่น้อง
อุ้ย แซ่บอร่อยนัวๆเลย โอ้แม่ผม
บอกูสิมาแสดงนี่ ระหว่างเบื้องหน้ากับเบื้องหลัง สิแสดงคนละบทนี่ซับประกอบเล็กหน่อยท้องโตนี่ทำดู แบบว่าจะให้คนดราม่านะพี่น้อง ซับประกอบออกสื่อ สบายดีท่านผู้ชม
เออมาประกอบกินกับพันนิดหน่อย
ตาเจียวเต้
สัวสุมาหยัง หื
มาผากทอง
เฮือนนี่บ่ต้อนรับไผ เมื่อ
หัวเสือ
มันแบบว่าได้สะทกสะท้านพี่น้องเอ้ย
อ้าวไม่ให้ เดี๋ยวเอ้ยทำไมให้บ้านนี้บาบาว่า บ่ให้ กินน้ำ
นั่งลงครับนั่งลง
ตาพานแม่
เราก็สิได้ไปนั่งกินนำเด็กน้อยแล้วเนี่ยนะแต่แสบไปค่ะ
เมื่อนะพี่น้องน้องแคทที่มันว่าแซวนะ มันเสียงดังมันแซวอ่ะกินน้ำไม่ได้นะ
เบิ่งเสือ
มันเว้าซื่อๆ
หาย
แคทนะ มันได้มันไปกินข้าวผัดกันหน่อยนะ เป็นอันพัดมาม่านะ มันว่าหยอกลูกๆหลานๆเลย
เอา เป็นหยังดราม่าบ่เลิก
มันบอก
บ่ซอบบ่ซอบน้องแคทเออบ่ซอบก็บ่ต้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย แค่นั้นแหละ
อร่อยไหมเนี่ย
มาเบิ่งเฮาพี่เอาบอกว่าบ่ซอบกูอีก
เอ้า
ถ้าบ่ซอบข่อยก็บ่ต้องเบิ่งข่อย
คืออะไรดูดีค่ะ
เบิ่งแต่คนที่ชอบแล้วก็พอ
บ่มักอันส่งได้ก็เบิ่งส่งน้องสลาก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ให้บ่ได้ด่าบ่ได้อีก ไปเจอกันตอนเด็กๆกินนะพี่น้องเด้อ
แมน หมูเจ้ามากินน้ำเล็กๆเด้อพี่น้องเด้อ กินละกินน้ำ เป่าน้ำเด้อ
โฮปบายครับน้อยเด็กน้อยพี่น้อง
อ๋อส่วนใจ ส่วนใจส่วนใจ
ค่อยๆกินให้มันลวกปาก พัดใหม่ๆสับ เป่าให้กันไปเป็นอายเป็นน้องกันนะ <laughs> บ่ปากบ่ตีงพี่น้องเอ้ยไม่ให้มีหยังให้กินเลยกิน
ไอ้ไม้คือ บ่นางคือข่อยนี่
นางขึ้นระบาระวังตกหูอันหูซะ
ไอ้ไม้บ่เห็นบ่น้องมินนี่นะ
มันจากได้แม่มันสิไปห้องบักห้องมึงกู
ติดกันเลยนะ
อ่านไม่เอื้อยพร
เมื่อวานน่ะอันบักแทนมานะ
มากแท้ๆมากเอือพรนะ
ไปหยิบอันนั้นให้แม่ ไอ้หยังก็ บุญ ปีโป้นะหยิบให้บักแทนเมื่อวานนะ
บ่
อืม
ข้าวสุกอยู่นี่นะ
ลุกเหรอ ก็เข้าหุงหั่นน่ะ
สิบ่โต๊ดติ
อืม กินเมื่อคืนนี่ได้สะ
<laughs> เต็มกระถาพี่น้องเอ้ยน้องซุยมันหิวข้าวจะมันมาใส่ดอก
สิบ่ตดติบ่ซะ
แข่งกันโดดสู้สามคนน่ะเบิดจานวะจ๊ะ เอาผัดกระถาใหญ่พี่น้องเอ้ยพาอยากกินก็กิน บ่ได้สอนกันเรื่องกินมีกินแล้วกินบ่มีแล้วนอน
อย่างนี้เนาะ
มีกินแล้วก็กินพี่น้อง
ลงมาแล้วก็หาปลาแดกมาจ้ำบ่
แซ่บอยู่หำ
หลายคนก็บอกว่า
จ้ำจนนอนเป็น
บาบอยน่ะ
ให้แซ่บ
วินบ่
เยี่ยมอยู่ค่ะ
บาบอยน่ะ
เยี่ยม
นิสัยดีเนาะเห็นเด็กแล้วชอบเล่นกับเด็ก
เออ
แม่น มากอยู่ กับเด็กที่นิสัยดีน่ะ คัน
คำ
เด็กน้อย
ดื้อมากอกฮีด
คันดื้อก็ มากองอย่างฮีดมันโลด เอาลี
พึ่งออกนะฮะมันไหมนะ
เขาเด็กน้อยแบบบอกฟังความนะ
ไอ้ดำพึ่งให้น้องในพึ่งออกนั่นน่ะแล้วคะแนนห้องพึ่ง
โอเคนำอยู่ คันเด็กน้อยว่าบ่ฮู้เรื่องแบบ บ่มีสัมมานะว่าแล้วก็ได้
ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน
บ่จักเด็กน้อยบ่จักผู้ใหญ่อะนะ เขาจะเคยเจออยู่ดอก
มันสิกินอะไรก็สั่งมันพี่น้องเด็กน้อยก็สั่นสิว่าเด็กน้อยบ่ ก็คือกันคือฮอดแต่ยังน้อยนั่นแหละ ติดปากติดคอนะเด็กน้อย
เฮานะ หากอยู่เด็กน้อยที่มันนั่น
ป้า มาเลย
บ่จักความนะ
มาเลยลูกเนาะ
แบบว่าเด็กน้อยอะ บอกฟังความซะ ถ้าเด็กน้อยเถียงความนี้
ว่า
มากอกกูจะลงสองขางโลด
ว่าเป็นพระบักลุยนะซื้อผ้าหลายพันมาใจมาใจมาโป๊บ
เออคันแบบนั้นนะอันนี้
แล้วก็อะไร
คันมุ้ยผู้ใหญ่นี่ว่าซะเฮาสิพันคอเจ้าขาดโลดว่าซะ
อืม
พอใจจังเหลือดมาพ่อใหญ่ พ่อใหญ่จะลุยสิขาแล้วพี่ยังไม่ขาซื้อผ้าหลายพัน
<laughs> ป้า น้องดำแสบโพดโพ ไม่ใช่ซับจริงไม่ใช่ล่ะ
ของหมัก แค่อยู่ไหม
โดย ป้าบอกว่านั่นนะโดยเวลาผู้ใหญ่เว้านะ เด้อ
เจ้าเขาไปได้แล้วก็ปสาม
โดยเว้ากับป้ากับลุงกับแม่กระสร้าง
แซ่บบรีพี่น้องเอ้ยแซ่บของเฮาอยู่ในห้าง
อาแคทห้องก็โดย ไผสิอื้อนักเรียน
มันจะเบิดก่อนการจับกะเพรา
อาหารโปรดเท่าดำ แล้วสาวสิผัดมาม่าให้กินบ่จะกินข้าวผัดดีแต่มีข้าวเหลือ เออหาสิกินลงอยู่บ่นี่นะวาบวาบ
เบิ่งซิมก่อนเนาะ เป็นตาโตดอยู่บ่วะ มึงเหม็นเห่านะ
มันโตดกับที่เลย
ปัสสิได้ตดบ่ ไข่ขาดตลาด เงินเจดอมบ่มีจักหน่วย เงินเจกันเหน่าบ่เทือน
เอา
มักโพดแก่ก็ไปซื้อ
ไข่นะ
อย่าไปสื่อมัน เจ้าเราน่ะ
บ้านนี้ก็เลยบ่ดีแต่ว่าไข่เรืออยู่
ซื้อแล้ว สั่งง่ายกินง่ายก็ยังสั่งดึกก็ได้ดึก
อีเจก็เรานะพี่น้องเอ้ย
บ่ซื้อได้แห้งก็ไปซื้อแหละ
2 ทุ่มโทรไปก็แม่นมีให้
ประสด ประสดมัน
บ่เห็นบ่มือมาอัดเพื่องนักอะไร
ไปจ่ายมันแล้วว่าละกัน
จะปิดห้านแหละ
จ่ายมาแล้ว
เออเรายังมาทำไปจ่ายหนี
ปิดห้านแล้วก็ยังได้นำลงมาส่งอยู่สิว่านะได้ซะ
หนาวมึงเนาะเพราะว่า
2 ทุ่มก็แม่น2 ทุ่มเธอนะ โทรขึ้นไป
เขามาส่งกับพวกอัน มาอัดเพื่องกับผัดหิวแห้ง
สั่งน้ำแม่นั่นจะซัมเซเว่นนะโหลดหน้าร้านเธอนะ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาบะ
ฝนสิตกบ่เนาะโอ้มื้อน่ะ
<laughs> เรียกเหมือนกันนี่นะสองอันคนเขาก็ได้
ตอนเข้าไปคือแดดวะ มันขึ้น
น้องดำที่สิเบิดก่อนน้องไม้แหละ ค่อยๆกินลูก
หมดแต่น้องดำน้องซุยกับสิเบิดจานคือกัน
อาย
น้องซื้อกับแจ็คมันมาทั้งนั้นแหละมาโผล่กับหลาน ก็ได้แต่ว่าพาดข่าวลาย
มันจะปักสอง
มึงหิวมาซะก็ยายเงิง
ยังไม่ปักสอง
หืม
โอ้ มันหิวมาจากปักสองพี่น้องเอ้ย เออน้องดำมันเริ่มยกจานแล้วเด้อบาดนี้ <laughs> อาหารโปรดบ่ มันก็คือขึมพลเนาะ
มันสิตก
กินข้าวกันไปโรงเรียน น้องไม้บ่ได้ไปดอกมันครู่บ่สบาย
แต่พออีน้อยจะมันในสาวๆพอ
น้องดำ
อืม
อืม
เนี่ยคู่ขายคุณนะ
เอาอีกบ่น้องดำอ่ะ หึ ป้าทองดำมันตักแต่เสมือเพิ่นน่ะเขินน่ะ ป้านี่เว้าละซาพัดบ่ ละซาคือพัดนั่นน่ะแนวนี้
เรียกดิ
มาแลกเลยผู้เบิดจาน พี่น้องเอ้ยไม่อยากเว้าเลยเด้อ
เออเห็นแม่มันนั่น ลุยน้ำมาเท่าอยู่
นี่สาย
กับแม่อ้วน ลอยอยู่ <laughs> น้องมันนะบอดนะข้างทาง
เห็นแต่หัว
เออ <laughs>
มึงไปลอยเอาเท่า
พี่น้องเอ้ยล่ะลูกหลานก็แซ่บโพดโพบ่ว่าร้านน้อยร้านใหญ่ อีนายใหญ่นี่ก็หลาน
เท้างามงาม น้ำเพียงพอ
อันข้างทางทางเหนือ
แซ่บโพดโพพี่น้องน้องดำเบิดจาน
ทางใต้
ข้างทางทางใต้
พี่น้องเอ้ย ลาเลยพี่น้องเด้ออยู่ดีแม่งเบิดสุขูสุคนเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีน้องไม้สบายดีแท้แม่ลูก <laughs> ไปแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง